รู้สึกยังไง มิว ศุภศิษฏ์ โดนวิจารณ์ไม่เหมาะกับบทพี่คล้าว มนต์รักลูกทุ่ง กำลังจะมีผลงานละครเรื่องใหม่อย่างมนต์รักลูกทุ่งประกบคู่กับชาลอต ออสติน ทางช่องสามสำหรับนักแสดงหนุ่มมิว ศุภศิษฏ์ อย่างไรก็ตามทั้งหนุ่มมิวและสาวชาลอตกลับเจอวิจารณ์ว่าไม่เหมาะสมกับบทบาทละครรีเมคเรื่องนี้ เพราะหน้าดูไม่ไทยพอเป็นพี่เขากับทองกวาวเวอร์ชั่นตี๋กับฝรั่งดูเป็นเวอร์ชั่นที่ออกจะแปลกๆไปสักหน่อย ล่าสุดหนุ่มมิวก็ได้ให้สัมภาษณ์เกี่ยวกับประเด็นดังกล่าวว่า ที่ผ่านมามาจากการทำงานในวงการบันเทิง จิตแพทย์ได้แนะนำให้หยุดอ่านคอมเมนต์มามากแล้ว จึงไม่เคยเห็นดราม่าดังกล่าวมาก่อน ยืนยันว่าไม่ใช่ตนหน้าฝรั่ง เพราะเป็นคนไทยเชื้อสายจีนด้วยซ้ำ ยอมรับหากจะมีคนนำไปเปรียบเทียบกับมนต์รักลูกทุ่งในเวอร์ชั่นก่อนๆ แต่ยืนยันอยากให้ทุกคนได้รอชมผลงานกันก่อนจะมีดราม่าดีกว่าครับ ฝากกดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆด้วยนะครับ